สวัสดีค่ะ Sun Moon Light Love Reading นะคะ นี่เป็น True Love Reading EP ที่ 13 Random สำหรับทุกๆลัคนาราศีนะคะ เป็นการอ่านพลังงานให้ฟังโดยรวม True Love Reading หรือเส้นทางของความรักรักแท้ของคุณนั้นจะเป็นอย่างไร ใครกำลังจะเดินทางมาเจอกันกับคุณบ้าง ใครกำลังจะเดินทางเข้ามาสู่ชีวิตคุณ และเขาหรือเธอคนนั้น Energy รักแท้ของคุณเป็นอย่างไร Time Frame ช่วงเวลาที่คุณจะได้ทั้งสองคนจะได้พบเจอกันนะ เมื่อไหร่ยังไงบ้างเราก็ดูไว้ให้แบบหลวมๆ เส้นทางความรักระหว่างคุณกับเขาจะเป็นอย่างไรนะคะ จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง จะมีอะไรนำพาให้คนทั้งคู่ได้เจอกันบ้าง ในเวลานี้คนคนนี้มี energy ของรักแท้แล้วหรือยัง เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ การอ่านเป็นการโดยรวมนะ เรื่องราวอาจจะเป็นของคุณหรือไม่ใช่เลยก็ได้ ขอบคุณสำหรับกำลังใจ Subscribe ไลค์ แชร์ และกระดิ่ง Facebook Instagram ลิงก์อยู่ใต้คลิปด้านล่างนะคะ เอาละเดี๋ยวเรามาดูกันเลย ขอทราบ True Love EP ที่ 13 เส้นทางของความรัก รักแท้สำหรับคุณ ว้าว น่าที่จะมีเกณฑ์การเดินทางนะ บางท่านมีเกณฑ์การได้เดินทาง ได้ออกเดท ได้สวีทหวานอะไรประมาณนี้นะ เหมือนบางท่านนะได้เจอกันแล้ว Forgiveness Life Purpose True Love ของคุณในครั้งนี้มี Divine Feminine True Love ของคุณในครั้งนี้อาจจะเป็นคนที่เคยรักกันมาก่อน เคยรู้สึกดีกันมาก่อน อาจจะเคยมีเรื่องอะไรที่ไม่เข้าใจกันมาก่อนนะคะ ผ่านขั้นตอนของการเยียวยาให้อภัย เรียนรู้เติบโต มีเหตุให้คุณทั้งคู่ คือเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมที่คุณทั้งคู่ได้เจอกัน อาจจะเจอกันผ่านทางการเดินทางก็ได้นะ Divine Feminine ขึ้น2ครั้ง มีความเป็นไปได้ว่าการเดินทางจะนำพาให้คุณทั้งคู่เจอกัน หรือในเวลานี้เขาอยากที่จะเดินทางมาพบเจอคุณ ครั้งนี้แปลกมาก True Love และ Twin Flame หรือ Soulmate เหมือนคุณทั้งคู่ได้เจอกันมาก่อนแล้วทั้งนั้นเลยนะ ปกติก็จะไม่ได้เหมาะเจาะกันขนาดนี้ แต่เอาเป็นว่านี่อาจจะเป็นสัญญาณอะไรบางอย่างก็ได้ ก็ให้รับฟังไว้นะคะ แต่ไม่ได้ให้รอนะ คุณจะต้องก้าวเดินต่อไปนั่นแหละแต่อาจจะมีใครบางคนกลับเข้ามา ซึ่งคนคนนี้คุณรู้สึกกับเขามาก เขาเองก็รู้สึกกับคุณมาก ต่างฝ่ายต่างรู้สึกผิดนะ มีการให้อภัยพูดคุย แล้วก็อาจจะมีการเริ่มต้นความรู้สึกดีๆกันใหม่อีกครั้ง แต่ถ้าใครไม่ได้มีใครบางคนที่ห่างไป คือโสดจริงๆเลย ไม่มีใคร คุณจะต้องรู้จัก forgiveness ให้อภัยตัวเองนะ ปล่อยวาง คุณอาจจะตึงกับตัวเองมากไป เครียดกับตัวเองมากไปนะ คาดหวังหรือใส่ใจคำพูดของคนอื่นมากไป ความเครียดความกังวลทำให้ทุกอย่างเกิดขึ้นช้ามาก จริงๆแล้วคุณมีเกณฑ์การเดินทาง หรือคู่ของคุณมีเกณฑ์การเดินทาง และการเดินทางอาจจะนำพาให้คุณทั้งคู่ได้เจอกัน มีเกณฑ์อาจจะได้ไปท่องเที่ยว หรือว่าได้ทำอะไรแปลกใหม่เกี่ยวกับเรื่องการงานการเรียนนะ ก็จะนำพาให้คุณทั้งคู่ได้เจอกัน Energy ของ The World คุณอาจจะมีเกณฑ์ได้ทำอะไรที่แตกต่างออกไปนะ ต่างถิ่นต่างแดนก็เป็นไปได้นะ คือคู่ของคุณหรือว่ารักแท้ของคุณในครั้งนี้มีความต่างนะคะ แต่การเดินทางเนี่ยจะนำพาให้คุณทั้งสองคนได้เจอกันนะ เพราะว่ามี deep connection นะคะ มีข้อความมี message ระหว่างคุณกับเขาสื่อถึงกันตลอดเวลา คนคนนี้เขามีอะไรบางอย่างที่คุณรู้สึกเหมือนเป็นฝาแฝดของกันและกันนะ เพราะ Divine Feminine ขึ้น2ครั้งหมายความว่าคนคนนี้อาจจะเป็นคู่เหมือนคู่แมทช์ของคุณจริงๆนะ คือลงตัวกันไปหมดอะไรประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลยนะ Forgiveness อยากจะบอกอะไรนะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ Seven of Cups อยากจะบอกอะไร ว้าว คนคนนี้อาจจะเข้ามาในช่วงเวลาที่คุณอาจจะยังไม่พร้อมก็ได้นะ Energy เหมือนว่าถ้าคุณได้เจอแล้ว คุณอาจจะยังไม่พร้อมเปิดใจสำหรับคนที่ยังโสดอยู่นะ ถ้าคุณเปิดใจแล้วก็ลองให้โอกาสคนคนนี้จะสามารถเป็นรักที่มั่นคงของคุณได้เลยทีเดียว คนที่คุณกำลังจะได้เจอหรือรักแท้ของคุณที่กำลังจะเข้ามาอาจจะเป็นชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน ธาตุดินพฤษภกันมังกรและธาตุไฟ แต่ในที่นี้ค่อนข้างแน่ชัดว่าบางท่านอาจจะเป็นคนที่เคยรู้สึกดี คนเคยรักติดต่อสื่อสารกลับมานะ คนใครบางคนที่อยู่ๆก็เงียบหายไปเดินจากคุณไปโดยไม่บอกเหตุผลไม่ร่ำราสำหรับบางท่าน เขาจะติดต่อกลับมาแล้วก็บอกเหตุผลเรื่องราวทั้งหมดอย่างตรงไปตรงมาให้คุณได้รู้ นะเขาอาจจะมีอะไรบางอย่างที่ไม่พร้อมเกี่ยวกับตัวเขาในช่วงเวลานั้น อาจจะเป็นเรื่องครอบครัวเรื่องคนรอบข้าง แต่เมื่อเขาเคลียร์ทุกอย่างลงตัว มีเกณฑ์การติดต่อกลับมา ถ้าเป็นคนใหม่เลยรักครั้งใหม่หมายถึงคนที่ยังไม่มีใครเลยนะคะ คนคนนี้เขาอาจจะเข้ามา แต่คุณอาจจะรู้สึกไม่กล้าที่จะ ผูกพันไม่กล้าที่จะมีความรู้สึกดีด้วยนะคะ ทั้งที่ energy เขาเนี่ยพยายามจะบอกคุณนะว่าหันมองฉันหน่อยสิดูฉันหน่อยสิอะไรประมาณนี้นะ ถ้าเกิดคุณให้โอกาสคนคนนี้บอกเลยว่าเขามีความพยายามสูงในการที่พยายามจะมีคุณไว้ในชีวิตอยู่เหมือนกันนะ energy ค่อนข้างจะชัดเจนเขาเหมือนคุณ คุณเหมือนเขาเหมือนส่องกระจกในกันและกันดังนั้นเขารู้ว่าคุณรู้สึกยังไงแน่ๆล่ะ ทีนี้ energy ออกมาเป็น fortune นะคะ energy เนี้ยน่าจะเป็นคนที่ เหมือนคนที่คุณรักมากหรืออาจจะเป็นอดีตสามีอดีตภรรยาด้วยก็เป็นไปได้สำหรับบางท่านนะคะ มีเกณฑ์รอคอยการกลับคืนมาพูดคุย อาจจะมีเกณฑ์การ transform นะกลับมาพูดคุยทำความเข้าใจอีกครั้ง บางท่านคุณกับคู่ของคุณอาจจะมีปัญหาเรื่องเงินนะ อยู่กันมานานก็หลายปีปัญหาเยอะไปหมด ห่างกันสักพักต่างฝ่ายต่างไปใช้ชีวิต พร้อมแล้วก็มีเกณฑ์การกลับมาด้วยความเข้าอกเข้าใจแล้วก็มีความรักซึ่งกันและกันมอบให้มากกว่าเดิมนะเท่าที่อ่านมองดู แต่ถ้าท่านใดยังไม่มีสามีไม่มีอดีตสามีไม่มีอดีตภรรยานั่นก็หมายความว่าคนคนนี้น่าจะอยู่ใกล้ตัวคุณแล้วล่ะเป็นคนที่คุณคุ้นเคยด้วยแต่คุณรู้สึกยังไม่กล้าเปิดใจ ความต่างค่อนข้างจะมีเยอะ การเดินทาง การท่องเที่ยว การออกเดทจะทำให้ทุกอย่างดีขึ้นนะ ถ้าใครบางคนไม่มีเลย มีเกณฑ์การเดินทางเกี่ยวกับเรื่องงานเรื่องอะไรบางอย่างนี่แหละนะ คือคุณมีอะไรหลาย ๆ อย่างที่จะต้องทำในชีวิตช่วงเวลานี้มีเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องงานเรื่องการเปลี่ยนแปลงชีวิต แล้วก็จะนำพาให้คุณทั้งคู่ได้มาเจอกัน พอเวลาที่เจอกันมองดูเหมือนคุณจะรู้สึกคุ้นเคยเหมือนเคยเจอกันมาก่อนอยู่แล้วล่ะนะ เพียงแต่ว่าความสัมพันธ์มันจะต้องเริ่มจากการที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเปิดใจด้วยกันทั้งคู่นั่นแหละนะ คือทั้งสองฝ่ายเปิดใจด้วยกันทั้งคู่ไม่ใช่มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งพยายามอยู่ฝ่ายเดียว มองดูเหมือนเขาจะเป็นฝ่ายไล่ตามคุณนะหนเนี้ย ดังนั้นลองเปิดใจดูหน่อยมันก็อาจจะดีนะ มันอาจจะดี คือเขามีความต่างเยอะเช่น หูยอายุต่างกันมากเลย หรือว่าโปรไฟล์มันดูดีจังล่ะ หรือว่าอยู่ห่างไกลกันมันจะเป็นไปได้ไหม อะไรอย่างเงี้ย พวกเนี้ยทำให้คุณกังวล ครอบครัวความต่างนะวัฒนธรรมนู่นนี่เต็มไปหมด เพราะ energy the world ขึ้นนะคะ ปฏิเสธไม่ได้ว่าก็อาจจะเป็นคนที่อยู่ห่างไกลกันนะ ความสัมพันธ์ครั้งนี้รักแท้ของคุณมันโรแมนติก มันมีกลิ่นอายของความคุ้นเคย มีกลิ่นอายของการที่ได้รู้จัก มีกลิ่นอายของความรักที่เคยรักกันมาก่อน เพียงแค่กลับมาทำความเข้าใจและทุกอย่างก็จะเดินหน้าต่อไปได้ นะหรือเพียงแค่คุณเปิดใจค่ะลองนะคะเริ่มต้นสานสัมพันธ์กับคนที่ต่างดูบ้างความต่างจะทำให้เห็นความพยายามของเขาในการที่จะมีคุณไว้ในชีวิตซึ่งนั่นก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะ เอาล่ะเดี๋ยวเรามาขอคำแนะนำจากแองเจิลกันหน่อย ตัวเขาเองในเวลานี้นะเหมือนเขาโฟกัสที่ตัวคุณ ตัวคุณอาจจะยังกล้าๆกลัวๆนะสำหรับบางท่าน Spirit Teacher ค่ะ ว้าว Six of Emotion หรือ Six of Cups นั่นเอง The Memory ค่ะ Message of Emotion ผู้อ่านมองดูว่าเหมือนคนคนนี้คุณน่าจะเคยเจอเคยรักกันมาก่อนนะเพราะว่า Six of Cups ขึ้นสำหรับบางท่านอาจจะมีเกณฑ์การกลับมาปรับความเข้าใจแล้วก็เหมือนได้เรียนรู้นะจากสิ่งต่างๆที่ผ่านมาแล้วก็สามารถทำสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นนี้ให้มันดีได้อาจจะมีข้อความอะไรบางอย่างจากใครคนนั้นที่คุณคิดถึงมากเป็นคนที่ดีจริงๆต้องเป็นคนที่มีความทรงจำดีๆนะไม่ใช่คนที่ฝากรอยแผลไว้ให้คุณอันนั้นไม่ใช่อันนั้นตัดเขาออกไปได้เลยไม่ต้องคอมเมนต์อะไรเนาะ ตัดเขาออกไปคุณกำลังจะได้พบเจอรักครั้งใหม่ที่อาจจะเป็นคู่แท้ในอดีตชาติเป็นรักแท้ที่ตามหากันจนเจอและคุณเองนะคะก็บอกกับตัวคุณเองว่าถ้าคุณไม่เจอเขาคุณก็รู้สึกดีอะอยู่คนเดียวก็ได้ทำนู่นนี่ไปไม่จำเป็นต้องเจอ ใครที่ไม่ใช่แต่ถ้าเกิดเจอคนที่ใช่คุณก็พร้อมที่จะสานสัมพันธ์และคุณก็จะได้เจอคนคนนั้นของคุณเร็วนี้จะมีข้อความอะไรบางอย่างส่งมานะคะหรือคุณอาจจะได้ข่าวสารอะไรบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องงานเรื่องเรียนเรื่องธุรกิจแล้วก็นำพาให้คนทั้งคู่ได้เจอกันหรืออาจจะพบเจอผ่านทางโซเชียลมีเดียนะมีการพูดคุยกันเรื่องต่างๆนานาเขาคนนี้อาจจะแทรกซึมนี่แทรกซึมอยู่ในกลุ่มเพื่อนนะกลุ่มเพื่อน Facebook หรือต่างๆนานาถ้าใครอยู่ในเว็บเดทนะให้แน่ใจคอลวิดีโอหลายๆครั้งถ้าคนที่เขาจริงใจเขาจะไม่ละความพยายามแหละนะยังไงเขาจะต้องมีคนไว้ในชีวิตให้มั่นใจว่าไม่ใช่สแกมเมอร์ไปต่อได้พัฒนาความสัมพันธ์ไปจนถึงขั้นแต่งงานได้เลยทีเดียวค่ะ คนคนนี้เป็นคนที่ซีเรียสในความสัมพันธ์นะคะบอกเลยเป็นคนที่ไม่ได้เป็นคนพูดเยอะนะแต่ว่าดูที่การกระทำของเขาแล้วคุณจะสัมผัสได้นะคะถึงความรู้สึกรักที่เขามีให้กับคุณนะ เอาล่ะ Angel Spirit มีอะไรอยากจะบอกคุณบ้าง Energy สวยมากเลยค่ะ ว้าว Divine Masculine ขึ้นแล้วนะคะ ยังไงคนคนนี้น่าจะเป็น soulmate และเป็นรักแท้ของคุณได้ด้วย ว้าว Hold your center สวยจังเลยค่ะ Energy ของความรักความสุขความสำเร็จขึ้น Divine Masculine Divine Feminine เอาล่ะ ไม่ช้าไม่นาน Angel ออกมาบอกว่าเมื่อใจคุณพร้อม ใจคุณสบาย โล่งโปร่งสบาย ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณมุ่งหมายตั้งใจไว้ ไม่ว่าจะเป็นคนรักเหลือเกินที่เฝ้ารอคอยกลับคืนมา หรือว่าเป็นคนใหม่ที่ดีเป็นคู่แท้ที่คุณต้องการพบเจอ คุณก็จะได้พบเจอ ในเวลานี้เขาคิดถึงคุณมากนะ แล้วมีความคาดหวังว่าจะได้เจอคุณนะ Power of the Divine Masculine ขึ้นสูงมากคือ คุณน่าจะได้เจอเขาเร็วนี้ หรือคุณอาจจะรู้สึกเหมือนจะได้เจอใครในเร็วนี้ คุณจะรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงในเร็วนี้ แล้วมันก็จะเกิดขึ้นจริงนะคะ ไม่ใช่เป็นแค่เพียงภาพฝันแน่ๆ เรื่องราวเหลือเชื่อเกิดขึ้นมานักต่อนักแล้วนะคะ อย่างที่ไม่คาดฝัน แต่มันจะเกิดขึ้นในเวลาที่คุณไม่ทันได้ตั้งตัว นับจากนี้ 1 เดือนขึ้นไป คุณอาจจะได้เจอคนคนนี้ค่ะ หรือเร็วๆนี้อาจจะมีข้อความจากใครบางคนที่คุณรอคอยติดต่อกลับมา ย้ำว่าเป็นคนที่คุณรู้สึกรักเขาและเขาก็รักคุณนะ ไม่ใช่คนที่ทำร้ายคุณ เอาล่ะ Mother Mary มีอะไรจะบอกบ้างนะ ก่อนที่เราจะไปถึงข้อความจากความรัก ว้าว Divine อีกแล้ว Divine Direction เป็นช่วงเวลา Energy นี้หมายถึง the right time ค่ะ ช่วงเวลาที่เหมาะสมระหว่างคุณกับเขาเริ่มต้นขึ้นแล้ว นับจากนี้ขอให้คุณเตรียมพร้อม การแต่งงาน การสร้างครอบครัวเกิดขึ้นนะคะ เป็นไปได้สูงเลยทีเดียว เห็นไหมคะ การแต่งงาน การสร้างครอบครัว การเริ่มต้นใหม่ Energy ของ The Sun รักครั้งใหม่ รักแท้ที่ดี New Love เกิดขึ้นอาจจะจากคนที่เคยรักหรืออาจจากคนใหม่จริงๆก็ได้ แต่นั่นหมายความว่านะคะ สิ่งที่สวยงามในเรื่องราวของความรักมันกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณจริงๆ บางคนห่อเหี่ยวมานานแล้ว ผู้อ่านเข้าใจนะ อย่าเอาเวลาเป็นตัวกำหนด อย่าเอาเรื่องราวที่ผ่านมามาทำให้มาตัดสินตัวคุณว่าคุณจะหมดสิทธิ์ในการที่จะได้พบกับคู่ของคุณ ทันทีที่คุณรู้สึก ปล่อยวางสบายใจมั่นใจแน่ๆล่ะว่าคุณได้เจอคนของคุณ ถึงเวลานั้นอาจจะเจอโดยที่คุณรู้สึกว่าว้าวไม่ทันได้ตั้งตัวเหมือนกันนะประมาณนี้ค่ะ เอาล่ะเดี๋ยวเรามาขอข้อความจากความรักสำหรับคุณกันนะ ขอข้อความจากความรักสำหรับคุณค่ะ Give out love and let it come in ค่ะ มอบความรักออกไป แล้วก็เปิดใจให้ความรักได้เข้ามา มอบความรักให้กับตัวคุณเองค่ะ รักตัวคุณเองให้มากๆ แล้วคุณจะรู้ว่าคุณคู่ควรกับรักที่ดี แล้วก็เปิดใจพร้อมรับความรักที่ดี รักแท้เข้ามาสู่ชีวิตคุณ very soon very soon เร็วๆนี้แล้ว รักแท้ของคุณก็กำลังจะเข้ามาสู่ชีวิตคุณ You are all I see Divine Masculine เขามองเห็นคุณแล้ว เขารู้สึกถึงคุณ คุณคือทุกสิ่งทุกอย่าง คุณอยู่ในสายตาอยู่ในหัวใจเขาเสมอ และเขาจะตามหาคุณจนเจออย่างแน่นอน ขอให้คุณได้พบเจอกันเร็วๆนะคะ หลายท่านก็ได้พบเจอรักแท้ สร้างครอบครัวกันไปแล้ว ครอบครัวเรายินดีด้วย พบกันใหม่ในครั้งหน้า และขอให้ทุกๆท่านมีความสุขอบอุ่นใจกับความรักในวันนี้ที่คุณมีจากตัวคุณเอง จากคนรอบข้าง คุณพ่อคุณแม่เพื่อนฝูงนะคะ ขอให้ความรักอยู่ด้วยกับคุณเสมอและตลอดไป พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ